ครับสำหรับเช้านี้นะครับสายๆนะครับตั้งเวที วันนี้ตั้ง มาตั้งเวทีอยู่ที่ บ้านหัวนาตำบลโคราชอำเภอสูงเนินนะครับ งานเป็นงานพรุ่งนี้เป็นงานแต่งพอดีเจ้าภาพต้องการแต่งเวที ก็เลยเอาเวทีมาติดตั้งก่อน บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับธรรมชาติดี
โอ้ โอ้โอ้นั่นแน่ไอ้โตงจะจิกลูกเจี๊ยบ
บรรยากาศท้องทุ่งนาครับธรรมชาติ
มาแลมมาทางมาเจียบ
รอบข้างเต็มไปด้วย นานะฮะทุ่งนา
เอ้าลูกเจี๊ยบระวังภั
บ้านงานอยู่ข้างในนะครับ
ย
หลังนี้บ้านงาน ลมเย็นนะครับเย็นน้ำทุ่งนาดิอยู่ในร่มเย็นเย็นมากเลย
ก็ลายตายแล้วจะคลาจะแคล้วแล้วไปได้หรือไม่ พอไก่จอมเก่งมาร้องมาแรง ทำร้าย แก่หรือยังจะกุกกุกกุกลูกอายุเท่าไร ต่างวุฒิต่างวัยไปกันไม่ได้ เชียบเชียบ โอ้ โอ้เขาละพอโตจะจิกลูกเจี๊ยบ งามปางยามพลีดูเมื่อก็ดีและไม่มีที่เปรียบ
ตอนนี้กำลัง เกือบเสร็จแล้วนะครับ
เจี๊ยบระวังภัย
ชอบบรรยากาศนะครับรอบข้างเป็นทุ่งนาเย็นสบายแล้วลมเย็น ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอบเย็นค่ำๆ
เหลือ
ก็มาอีกทีหนึ่งพอดีกลางวันจะไป
เชื่อแล้วก็จะรู้แก้วของคุณพ่อไก่
งาน ที่อื่นต่อ วันนี้มาตั้งเวทีทิ้งไว้
มาเด่นเป็นหลัก มาหักมาแล้วเท่าไร แก่หรือยังจะกุกกุก กุกสุขของคุณพ่อไก่
ก็ประมาณนี้ครับอากาศ
หลบแล้วหลบภัย
แดด ออกแต่มีลมอยู่
ไว้ใจไม่ได้พ่อไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ
ทีเล็กนะครับสำหรับงานแต่งตรงนี้ตรงนี้เป็นพวกซองนะครับ ประมาณนี้ครับ
โอ้โอ้โอ้เขาละพอโตจะจิกลูกเจี๊ยบ งามปางยามพลีดูเมื่อก็ดีและไม่มีที่เปรียบ
ก็ ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับในเขตโคราชเรียกใช้ได้นะครับ
ลูกเจี๊ยบระวังภัย
เวทีเครื่องเสียง นะครับ ทุกประเภทงานนะครับได้หมด ยินดีรับใช้นะครับในเขตโคราช เบอร์โทรลงไว้ตามลิงก์ ใต้
ก็เหลือ
ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ
เชื่อแล้วก็จะรู้แก้วของคุณ
สวัสดีครับ